เดินเลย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 
มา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 ชาวติ้งนะชาวติ้งนะ
ไอชอเดินนำเลยจากตรงไหนเดินนำเลยไอชอ
ไปเอ้ยสู้ๆนะลุย
ชาวติ้งมานะ
แล้วขวาแล้วขวาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
รอไม้ก่อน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 
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าวงเลยเข้าวงเลยนะ
นะ
ปืนกลางนะปืนกลางนะปืนกลางนะ
ปืน
ไปดันขึ้นมามาขึ้นมาดันเข้าไปดันเข้าไปมาดันเข้าไป
ดันเข้าไป
ลงไม่เฉยลงไม่เฉย
ชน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 
ไม้นัวไม้นัวไม้นัว
อยู่หลังอยู่หลัง
ล้มล้มล้ม
ตายตายตาย
สวย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืน
ไล่ปืนไล่ไล่ปืน
เอาปืนก่อนเอาปืนให้หมดเลย
เยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ
ไล่ไล่ไล่เออสวยสวยสวยไล่ไปข้างหน้าเขาตายเขาตายเขาตาย
ปืนตายอีกชุบเพื่อนโอเอสชุบเพื่อน
ไม่ตาย
แบงค์แบงค์แบงค์ตาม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 
ไปชุบ
ไม่ต้องแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
ยิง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 
รถไม้หน่อยรถไม้หน่อยรถไม้หน่อย
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยมาเล่นหน่อย
ฮูดฮูดฮูดแบงค์
พี่หายตาย
ฮูดอยู่หมดนะ
ตาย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 ตรงนี้ตาย
อย่าเล่นอย่าเล่นแยกเออเล่นตรงที่เราเข้าเนี่ย
ซอซอซอเลย
เยอะ
นี่ยิงได้เลยนะยิงได้เลย
กูตามอยู่ตามอยู่กูตามอยู่เล่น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 ฮูดฮูดฮูดแบงค์
ซอก
ชุบบันไดก็ได้
อย่ามองอย่ามอง
ยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
เฮ้ยเพื่อนตายนะเพื่อนตายกูตายกูตายกูตายแบงค์ตาย
เออกูชุบเพื่อน
ตายนะตายนะตายนะตายในกล่องตายในกล่อง
พี่ต่อแล้วนะ
ชุบยังชุบยัง
เมื่อกี้เด้งไปแล้วนะเด้งไปแล้วนะ
ดันลงไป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 รถไม้เว้ยรถไม้เว้ยไม้ไปดูเพื่อนไม้ไปดูเพื่อน
ไล่ไล่ปิดเยอะๆไล่ปิดเยอะๆลุมแทงเยอะๆลุมแทงเยอะๆไล่ปิดเยอะๆไล่ปิดเยอะๆ
จุ่มไม้ไม้
ออกออก
รอรอรอข้างบนรอได้
รอเขาชุบเลย
ข้างล่างอยู่ข้างล่างแล้ว
เห็นเพื่อนว่าสองคน
ชุบแล้วนะชุบแล้ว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 
ชุบพี่แบงค์ยังชุบพี่แบงค์ยัง
ผักตื่นแล้วผักตื่นแล้ว
ตายอยู่ข้างหลังตายข้างหลังเลยชุบหน่อย
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
อย่าแย่งกันไว้ใจเพื่อน
คุยกันเยอะๆพี่
ไอ้หลังกล่องดันขึ้นมาหน่อย
สไลด์ลงไปให้
พี่แบงค์ติดกันพี่แบงค์ติดกันหน่อยแบงค์ติดกันหน่อยพี่แบงค์ติดกันหน่อย
ไปอันนี้บทอย่างเนี้ย
โทษโทษโทษ
ข้างในสองพอข้างใน
อืมได้สอบหน่อยพี่ออตี
เออเดี๋ยวผมเปลี่ยน
สโลออกสโลออกสโลออกมาสโลออกมา
ยัดกับพี่ยัดกับพี่เลยยัดเลยเบิร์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 เลย
ปืนเกิดนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วไล่แกงไล่เลย
สวย
พี่ก็ออกก็ได้พี่เดี๋ยวเล่นกับแกง
เอาใจเย็นใจเย็นเย็น
รอรอรอเกินเลย
เอาไปเอาไป
รอรอรอ
เฮ้ย
เขาจะไปเอาเพื่อน
แดงอย่างเดียวเลยโฟกัสแดงอย่างเดียวเลยโฟกัสแดงอย่างเดียวเลย
ตาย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 
ชุบเองเลยชุบเอง
ดีนะทีทีดี
ไปช่วยเพื่อนเล่นข้างนอกเลยตรงนี้กูรู้ดี
ชุบอีกชุบอีกแค่นี้มึงยังไหว
นี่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 เล่นดีเล่นใกล้ๆกันนะเล่นดีใกล้ๆกันเล่นดีใกล้ๆกันนะมึงขอเพื่อนเล่นกันได้เว้ยมึงขอเพื่อนกันได้เว้ยแม่นิ้งแม่นิ้งขอเพื่อนเล่นกันหน่อย
รีเล่นแถวกล่องนี้ก่อน
ทีลงมา
เอากล่องก่อนเอากล่องไปเอากล่องไปเขาเล่นไป
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
มึงขอเพื่อนเล่นกันหน่อย
อยู่อยู่
มาตรงเสารอบ
เขาลีเขาลีเรื่อยๆ
ตายแล้วตายแล้ว
อย่างเงียบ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 
ตายนะเลเตอร์ข้างหลังเลเตอร์พี่แบ็คอยู่ข้างหลังนะ
เล่นกันไว้เล่นกัน
เขาลีเขาลีเขาลีเขาค่อย
ตาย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 ผมตาย
คุมศพไว้คุมศพไว้คุมศพไว้
โอ้ยหนูหนูหนู
โทษโทษ
พี่มาเล่นด้วยกันก่อนดีใครเล่นแยกอ่ะ
เอาไปเล่นแม่กันนิงก่อนเล่นแม่กันนิงก่อนเล่นแม่กันนิงก่อน
ด้วยกันได้ปะ
ไอ้
เล่นด้วยกันก่อน
กูชุบแล้วนะกูชุบพี่เทเกอร์นะพี่เทเกอร์กูชุบแล้วชุบพี่เทเกอร์แล้ว
ไอ้นมนมมา
เล่นกับพี่ต่อ
ไอ้แบงค์แบงค์
ตายตาย
ไปเล่นพูดด้วยดิ
มาตีปูตามไป
ปล่อยปืนเลยตรงกล่องปล่อยปืนไปเลยตรงกล่อง
เอาเพื่อน
เขาลีเขาลีเขาลีบนถัง
พี่ตื่นตื่น
เล่นแม่กันนิงก่อน
โอ๊ย
อันนี้ชุบน้อย
เอ้ยเอาแม่กันนิงก่อน
ปิดตรงนี้ให้หมดก่อนปิดตรงนี้ให้หมดก่อน
แม่กันนิง
ช่วยหนุ่มหน่อยช่วยหนุ่มหน่อยช่วยหนุ่มหน่อยเล่นกระนุ่มหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
สวยสวยสวยตาย
โม่ใจเย็นโม่ใจเย็นโม่ใจเย็นทีวอล์กดิที
ที
ไปตรงนี้ก่อนปิดให้หมดก่อน
ถีบลงมาถีบลงมา
ขบวนขบวน
ถีบลงมา
สวยเขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
เอาเขาลงมาเอาเขาลงมา
รอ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 
เคสเคส
เอาค่อยเล่น
ตายตายตาย
ค่อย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 โฟกัสโฟกัสก่อนโฟกัสแดงก่อนแดงหมดหรือยัง
เฮ้ยหาเพื่อนนี่หาเพื่อนหาเพื่อนดูแดงหาเพื่อนดูแดงเข้าวอ
อ่ะเก็บเลยเก็บเลย
ที่วะไอ้เหี้ยใส่กางเกงแดง
ตาย
ใครแต่งเกงแดง
ไอ้เหี้ยโดนเพื่อนแทงไม่พักเลย
อะไรอ่ะจิ้ม
สัตว์เอ้ยไม่น่าใส่ไปเลย
เข้าวอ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 ครับเข้าวอ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ
เช็คคนหน่อยเช็คคนหน่อย
เอสเอโอเอสโอเอสใครตายเข้าวอ
เช็คคนหน่อยเช็คคนหน่อย
ขาดหนึ่งนะขาดหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
ครบครบยัง
ครบครบยี่สิบสองครบ
ควควมียี่สิบสาม
ยี่สิบสามหรอ
มียี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสาม
พี่เบิร์ด
เข้ามาห้ามห้ามีด
นี่ปะไม่ใช่
ไม่หายไปคนหนึ่งอ่ะ
พี่ปีผมใส่กางเกงแดง
ยี่สิบสองไม่ใช่หรอ
มันมียี่สิบสาม
ใครคนหนึ่งอ่ะเช็คหน่อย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 
แคท
หายหนึ่งนะ
เพราะว่าหนูวนดูหลายรอบนะ
ใครยังไม่เข้าวอสามแล้วโอเคแค่หรือเปล่า
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
สามร้อยยี่สิบสาม
แล้วครบแล้ว
ใครไม่เข้าวอวะ
แบงค์ไงเข้าวอลกันสุดท้ายเนี่ย
ตลกอย่าตลก
อุ้มเขา
อุ้มมาตรงผักนะ อุ้มมาตรงผัก
แม่คันนิ้งอ่ะ
อุ้มคนมาลง
ไม่จบเลยพี่รอก่อนพี่
รอรอจบก่อน
รอรอรอไอ้นี่ก่อน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเก็บแล้วขอโทษขอโทษเนี่ยของกูมันกระพริบกระพริบแม่คันนิ้งขอโทษครับ
เด้งเด้งหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
เขาให้หมอชุบนะเขาให้หมอชุบ
ไอหมอชุบเลยครับไอหมอชุบเลย
ไม่เป็นชุบแล้วเจ๊อันนั้นอ่ะ
ไอหมอชุบเลย
แต่อันนี้พอหมอเหรอ
ป๊าป๊าขยันเหลือเกินนะป๊าป๊า
ให้หมอชุบเลยครับ
อันนี้หมอปะเนี่ย
แคนเซิลไปเลยให้หมอชุบเลยให้หมอชุบเลยครับ
แล้วไม่มีใครจุบด้วยนะไอ้เหี้ย
ใครอ่ะใครตายอ่ะ
พี่คิมพี่คิมพี่คิมชุบแล้ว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 
แล้วโดนอะไรตายวะ